สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารสายการบินนกแอร์สายการบินของคนไทยยินดีต้อนรับท่านบนเที่ยวบิน GDD 104 ซึ่งจะเดินทางไปท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายค่ะ โดยเราจะใช้เวลาบิน 1 ชั่วโมง 15 นาทีค่ะสายการบินนกแอร์ขอแนะนำผู้ให้บริการท่านบนเที่ยวบินนี้ กัปตันนกรเป็นนักบินผู้ควบคุมอากาศยานนักบินฉลองพลเป็นนักบินผู้ช่วยค่ะ นกแอร์ที่ให้บริการท่านในเที่ยวบินนี้คือ นกสเปีย นกมะเหมี่ยว นกจ๋าและดิฉันนกนัทพวกเราพร้อมให้บริการท่านตลอดเที่ยวบินค่ะ Ladies and gentlemen, welcome aboard Nok Air Flight GD 104 departing for Chiang Rai International Airport. The flight time will be 1 hour and 15 minutes. Nok Air would like to introduce our service team on this flight. The pilot in command is Captain Nakorn. The co-pilot is First Officer Strongpon. And cabin crew on this flight are นกเปีย นกมะเหมี่ยว นกจ๋า and my name is นกนัทท่านผู้โดยสารคะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 สายการบินนกแอร์จำเป็นต้องงดให้บริการอาหารและเครื่องดื่มรวมถึงการจำหน่ายสินค้าบนเครื่องบินขอแนะนำให้ผู้โดยสารทุกท่านสวมหน้ากากอนามัย และขอความร่วมมืองดรับประทานอาหารและเครื่องดื่มที่นำติดตัวมาตลอดเที่ยวบิน รวมถึงงดต่อคิวขณะรอเข้าห้องน้ำค่ะ สายการบินนกแอร์ขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่านปฏิบัติตามมาตรการข้างต้น การฝ่าฝืนอาจได้รับโทษตามกฎหมายว่าด้วยความผิดบางประการต่อการเดินอากาศค่ะ และเพื่อความปลอดภัยกรุณารัดเข็มขัดที่นั่งทุกครั้งเมื่อนั่งอยู่กับที่หรือเมื่อมีสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัด เที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินงดสูบบุหรี่โปรดงดสูบบุหรี่รวมถึงบุหรี่ไฟฟ้าตลอดการเดินทาง การสูบบุหรี่ทำลายเครื่องจับควันในห้องน้ำเป็นการทำผิดกฎหมาย หากมีข้อสงสัยประการใดผู้โดยสารสามารถสอบถามได้จากพนักงานต้อนรับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเดินทางในเที่ยวบินของเราค่ะ Ladies and gentlemen, to prevent COVID-19 virus from spreading on board, please be informed that all food and beverage service, including our onboard stay, will be suspended. Our passengers are reminded to wear face mask throughout the flight. The consumption of all food and beverage is also not allowed. Kindly avoid crowded waiting for a large radio car cooperation is required as specified by the Air Transport Regulation of Thailand. And for your safety, we recommend that you keep your seatbelt fastened whenever you are seated. Open the seatbelt sign is on in case of unexpected turbulence. Please be informed that this non-smoking flight. Smoking or tampering with a smoke detector is strictly prohibited. We wish you a pleasant flight.